บ้างครับหลวงพ่อ
ไม่มันอยู่ก็ที่ว่าถ้าเราจะไปเกิดในยุคพระศรีนี่พระศรีนี่ก็จะมีอยู่หลายแขนงนะ หนึ่งสะบักสะบอม ลุ่มลุ่มดอนดอนให้ท่านเห็น น้ำตาสาดกระเซ็น ให้ท่านแลเห็นแล้วเกิดท่านให้ท่านเกิดสงสาร ถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องสร้างบุญเป็นตำนาน เพียงแค่ว่า ขอพบพาน แค่นั้นก็เป็นพอ ไอ้นั่นเขาเรียกว่ามันเป็นสายแบบสะบักสะบอม ไอ้สายสะบักสะบอมนี่ไม่ต้องมาลงทุนเอาจริงเอาจังหรอก <laughs> แค่ไปบีบน้ำตาให้ท่านเห็นแค่นั้นก็เป็นพอแหละแล้วท่านก็สงสารเอง <laughs> มา คือลักษณะมันไม่เหมือนกันลักษณะเอกทัคคะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อนี่มันจะคนละอย่าง ถ้ายังเป็นของหลวงพ่อนี่ก็
อ๋อเชิญ
ถ้ายังเป็นของหลวงพ่อนี่ก็ รับลงครั้งคราใด ไม่ให้คนนั้นอนาจใจนัก แต่ให้ทุกคนเห็นความรัก ทั้งทวยเทพเทวดานำมาถวาย แม้แต่การเวลาผ่านพ้น หลายพันปี ก็ยังไม่เบนหน้าบ่าย มีปูชนียสถานตั้งไว้ ครองใจผู้คน คืออุปมาให้ฟังว่าถ้าอย่างของหลวงพ่อเนี่ยก็คือหมายความว่า พอเราอยู่อย่างนี้ปั๊บเนี่ย มันจะมีแต่ความมั่งคั่งความคือวัตถุทานเนี่ยมันจะเกิดมามั่งคั่ง แต่พอแต่เราทิ้งสังขารไปปั๊บสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะยืนยัน ความบริบูรณ์ทานบารมีเอาไว้ต่อ พอแต่หลายร้อยปีหลายพันปีผ่านไปสมบัติเหล่านี้มันก็ยังมั่นคงต่อ มันเหมือนกับคล้ายๆว่า ช่วยเทพเทวดาเนี่ยช่วยมาปกปักรักษา คือเสนาสนะที่เราเคยสร้างเคยอยู่อาศัยเนี่ยให้มันมีความมั่นคงถาวร อันนี้คือลักษณะของเขาเรียกว่ามันเป็นทานบารมีอีกอย่างหนึ่ง ขึ้นเขาหาบขอน นอนอยู่กลางดินหินกลางทราย เพียงแต่ได้ข่าวมาไว้ ว่าพระศรีจะผ่านมา ทิ้งภาระทางบ้าน หวังเจอท่านพระศาสดา มุ่งประสงค์เพียงแค่ว่า เข้าสู่พระนิพพาน เฮ้ย เดี๋ยวข้าจะไปก่อนนะ วันนี้ข้าไม่อยู่แล้วพระศรีท่านจะเดินทางมานี้แล้ว ข้าจะไปดักหน้าท่านเลย ไอ้ข้าวก็ห่อไปเพียงแค่กระป๋องเดียวไปนั่งคอยนอนคอยหวังเพียงแค่เข้านิพพานเนี่ย ยาย ทำไมสถานที่ตรงนี้ เวลาผ่านไปมา ขนลุกขนชัน หรือว่า ภูตผีปีศาจ เขาห้ามหัน ไม่ให้ความสำคัญ กับฉัน และยาย หนูเอ๋ย ไม่ใช่ภูตผีปีศาจอันใดหรอก ในสถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ เคยมีผู้มากโดยบารมีท่านหนึ่ง มาบรรลุเป็นพระอรหันต์ณสถานที่ตรงนี้ เพราะว่าอยากจะเข้านิพพาน ในคราที่พระศรีอริยเมตไตรนั้นเสด็จมา และจะขอฟังธรรมบรรลุ ยาย มันเป็นอย่างนั้นหรือ มันเป็นอย่างนั้นแหละเขาเล่ายายมาเราก็เลยเล่า ยายก็เล่าหลานต่อ ทีนี้คำว่าหลานเนี่ยพอแต่เขาเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วอ่ะเขาก็มีความคิดว่า แผ่นดินมีความสำคัญ แต่ไฉนนั่นถึงไม่มีบารมี คนบรรลุธรรมต่อหน้าพระศรี ใยบารมีไม่รองรับ เคยเป็นป่ารกชัก นานวันกลับอ้างว้าง ไม่มีเพียงไม่มีแม้แต่สัญลักษณ์ ให้คนทั้งหลายได้บูชา เขาบอกไว้ว่าสถานที่พระอรหันต์บรรลุธรรมเนี่ยบางอันไม่มีสัญลักษณ์ ไม่มีรูปแบบ หายก็หายไปเลยอ่ะ โอ้ เหตุที่เป็นอย่างนั้น เพราะท่านไม่เคยสำคัญสิ่งนี้ว่า มันจะเป็นคู่บุญญา กับสังขาราเป็นไหนๆ คำว่าพระพุทธองค์ ท่านปลงสังเวชสังครั้งคราใด ถ้าพระอรหันต์ไม่จดจำไว้ มันไม่ต่างอะไรกันกับ เรื่องราว คนเดินดิน คือคนทั้งหลายเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญถ้าไม่จดอะไรอ่ะ เหมือนดังอรหันต์ผู้นี้ ก็เคยเป็นเศรษฐีมาก่อน ชีวิตไม่เคยพร่ำสอน ตอบแทนองค์พระศาสนา หาอยู่หากิน มุ่งหวังเก็บเงินตรา เอาไว้เลี้ยงลูกยา เพื่อให้เขาได้เติบโต เล็กน้อยเล็กนิดเล็กน้อย ไม่เคยกระเด็นออกนอกกระเป๋า ถึงจะผ่านเรื่องราว แต่ก็ไม่เคยทำตาละห้อย ได้แต่พึมพำบอกว่า เวลาของข้านั้นเหลือน้อย ทรัพย์สินเงินทอง ให้นำไปใช้สอย หลังจากนี้ข้าจะออกบำเพ็ญ เรี่ยวแรงที่มีอยู่ เชิดชูคนเป็นที่รัก แม้แต่บุคคลผู้จะ ทำสิ้นความลำบาก ไม่คิดจะยักให้ทานให้ หวังเพียงแค่ว่า บั้นปลายจะออกไป ความรักมีค่ามากมาย อย่าให้บุคคลเหล่านี้เขางอแง พอได้สมใจหวัง ทุกครั้งที่ได้มาพบ ทวยเทพเทวาไม่สบถ แต่เขานั้น อนาจใจแท้ สังขารมอบให้ครอบครัวเป็นที่รัก แต่เบื้องหลังไม่เหลียวแล สมบัติหามาให้ แท้ๆแต่กลับไม่เจริญงอกงามในธรรม ถ้าจะให้คนอื่น เขาชมชื่นกองสังขาร ลูกเมียที่พบพาน ควรจะทำก่อนเป็นไหนๆทวยเทพเทวดา เขาเป็นคนอื่นไกล จะให้เขาอนุโมทนาไหม มันคงจะไม่มีทาง ลูกเอ๋ย เหตุผลเป็นอย่างนี้ พระอรหันต์ท่านบ่งชี้ เอาไว้สอนเป็นแบบอย่าง บุพการีคนใด ดำเนินใจทั่วทุกโมงยาม เราพุทธบริษัททั้งหลายก็ให้บ้าง โลกเขาก็จะต้องบูชาแทน อันนี้อุปมาให้ฟัง ว่า สถานที่ใดอย่างเวลาเราสร้างบุญสร้างทาน ที่เขาจึงอุปมาให้ฟังว่า ทำบางอย่างดี แต่ไม่ถูกอุปถัมภ์ด้วยทวยเทพเทวา แต่ทำบางอย่างนี้เนี่ยถูกชุบเลี้ยง อุปถัมภ์ด้วยทวยเทพเทวา มันจะคนละความรู้สึกกัน เขาก็เลยบอกลักษณะอย่างนี้ บอกลักษณะที่ว่า พอแต่มาฟังเรื่องราว พอเป็นสังเขป จงมันพิจารณา สร้างไว้เพื่อสิ่งใด ตอบแทนคุณอันยิ่ง ก่อนครั้นไหนๆระโรมเข้ามาให้ เพื่อให้รู้ว่านี่คือบุญ ส่วนบางคนนั้นหนา น้ำตาไหลหลั่ง หามิตรอยู่เคียงข้าง ฟังแล้วน่าอดสู บางคราก็เหนียวรั้ง หวังสังขารมาเชิดชู น้ำตาพรั่งพรู เห็นแต่ความยากจน ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เขาตัดขาดบาทสัมพันธ์ แต่ทานของภิกษุนั้น มันไม่ทำให้คนรวยนั้นหวั่นไหว เพราะมีเหตุอยู่ว่า ทุกคราที่มีปัจจัย หยิบยื่นให้ได้ ไม่ละคายคือครอบครัว ส่วนเป็นคนอื่น มันขมขื่นยิ่งนัก ถ้าจะยกเอาหัวใจอันเป็นที่รัก เอาไว้บูชา เอาไว้ให้ ไว้ในศาสนา ถ้าอุปนิสัย ไม่เคยสร้างบุญญา มีหรือปัจจัยเงินทา เรี่ยวแรงจะกระเด็น เขาอุปมาให้ฟัง ฉะนั้นจึงบอกให้ฟังว่าคำว่าบุญทานบารมีเนี่ยมัน จะนำมาอุปถัมภ์ มันจะนำมาต่อมันจะนำมาชุบ ชีวิตของเราเนี่ย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แม้แต่พระสงฆ์ของเจ้าก็เช่นเดียวกัน แม้แต่พระสงฆ์ของเจ้าก็เช่นเดียวกัน ก็อย่างกับที่หลวงพ่อเนี่ยคือที่เล่าให้ฟังเนี่ย หรือว่าสร้างไว้จริงๆก็ที่สร้างจริงๆนี่ก็คือมันเป็นสมบัติมหาจักรพรรดิ แต่ว่าก็เป็นของทวยเทพเทวดาเราก็เป็นคนสร้าง <laughs> เราก็อาศัยชื่นชมไป แต่ว่าเขาก็ต้องเอาชื่อเราไปด้วยนะ <laughs> เอาชื่อเราไปด้วย แต่สมบัติมหาจักรพรรดินี่มันจะดีอยู่อย่างก็คือ ได้คนมดใจ ไม่อาลัยสังขาร ไม่น่าคว่ำหน้างาน ถ้าเรานั้นจะเรียกใช้ เพราะพลานิสงส์ ปกปิดหัวใจ ไม่สามารถเห็นทุกข์ได้ พร้อมที่จะเต็มใจ บูชาธรรม อุปมาให้ฟังว่าถ้าไม่ใช่สมบัติมหาจักรพรรดินี่หน้างอนั่นนี่หน้าคว่ำหน้าบานนั่นเนี่ยไอ้หานี่โอ้ยไม่เอาหัวมันดอก <laughs> แต่ว่าพอตาเมียเป็นอย่างนี้ปั๊บเขาจะหลง เขามันก็เขาหลงมนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่พอแต่ลูกหลานมาสร้างอย่างเงี้ย แล้วปู่ย่าตายายมาสร้างอย่างเงี้ยมาช่วยสร้างเนี่ย ต่อไปนี่ลูกหลานจะหลงนะหลงนะ หลงปู่ย่าตายายนะ ยาย อย่าด่วนสิ้นลมหายใจนะยายอยู่กับฉันนานๆนะ ฉันไปทำงานเนี่ยกำลังเงินเดือนกำลังขึ้นฉันจะมาฝากยาย ได้ขนมนมเนยก็มาฝากยาย
Goodbye.
แต่ที่นี่ฟัง YouTube ไปนี่ก็ติดตามตลอดใช่ไหม ติดตามเลย
นอนฟังทุกวันเจ้าค่ะ
อ้าว <laughs> นอน
ทั้งนอนฟังทั้งนั่งฟัง
ฟังแก้เหงาก็ได้นะ ฟังแก้เคล็ดก็ได้
พาหลงทาง
ฟังกันผีก็ได้ ใช่ไหม เวลาไปกรีดยางเนี่ยเวลาผีมันโวยวายก็ฟังกันผีก็ได้ดิ
ฟังหลวงพ่ออยู่ก็บ่มีผีมาเลยเนาะบ่กล้าใจให้เนาะ
ใช่ไหม ผีมันกลัวใช่ไหม
ผีมันกลัวคนใจให้นี่จ้ะ
<laughs>
ฟังหลวงพ่ออยู่ก็สิบ่กล้าใจให้เลยจ้ะ
ทำไม
เอาคันซั่นก็สิฟังเฮ็ดหยังเนาะจ้ะคันฟังแล้วยังใจให้
ใช่ไหม โอ้ บางทีพวกเขาคอมเมนต์มาเขาว่าหลวงพ่อพูดนอกเหนือพระไตรปิฎก <laughs> พูดนอกเหนือพระไตรปิฎก ก็เพราะว่าเราไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกเราจึงไม่รู้พระไตรปิฎก
ผู้น้อยก็บ่เคยอ่านเลยเจ้าค่ะก็เลย
แล้วเราจะไปรู้ทำไม
ฟัง
แต่ว่าชอบให้เขา ชอบให้เขา ชอบ ให้เขาอ่านให้ฟังนะ แต่เวลาเขาอ่านฟังปั๊บเนี่ยเรานอนรับนี่อย่าไปด่าเรานะฮะว่าเรานี่
หลับวิจารณ์
เอาเขาไม่ร้อนตรงนี้ทั้งนั้น
นอนร้อนจ้ะ
ถ้าร้อนก็ลบๆหน่อยเด้อ
เย็นศิลาก็พระบริบาล
อ้าวว่าอย่างนั้นนี่ พอฟังไปแล้วก็เข้าใจแล้วเนาะ
สิฮ้อนจังใดแล้วเจ้าปูแต่ก้อนหินเพิ่นก็บ่ฮ้อน เพิ่นก็ยังสงบอยู่นี่
อ้าว เข้าใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ นี่แต่เพิ่นก็เย็นเสียๆอยู่เพิ่นฟังจากปู
โอ้ไปกลับไปไหนตอน
เย็นจ้ะ
โอ้ไปไหว้นั่นใช่ไหม โอ้ถ้าไปไหว้ตอนร้อนๆนี่ใช่ไหม
สิได้ใจเย็น
ได้ อันนี้แสดงว่าต้องใช้บารมีนั่น
กราบเรียนหลวงพ่อค่ะมีบทสวดมนต์ของเทวดาไหมคะ
เขาทำแจกอยู่นะแต่ว่า
จะเอาต้นฉบับแล้วไปทำแจกนะคะ
โอ้แต่ว่ามันน่าจะหมดแล้วมั้ง
เจ้าปู่ขออนุญาตถาม
เห็นหลวงพ่อ
จากอัน
สวดวันนั้นแบบวนไปวนมานะคะ
ของหา เทพ